คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 MHz
ส่วนเรื่องของปภ.ค่ะเมื่อวานนี้ก็ มีการแบ่งโซนนิ่งนะคะในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะซึ่งทางด้านนายธีรพัฒน์คชมาศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท่านก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลในพื้นที่จากสทนช.แล้วก็กรมชลประทานพบว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ซึ่งจุดที่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือบริเวณบ้านม่วงก้องอำเภอสะเดานะคะแล้วก็ที่บริเวณบ้านบางศาลาอำเภอหาดใหญ่บริเวณคลองหวะแล้วก็บ้านหาดใหญ่ในนะคะที่จะมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นซึ่งการวางแผนให้การช่วยเหลือให้เหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีนายธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการวางแผนการแบ่งโซนนิ่งการสนับสนุนทรัพยากรช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะก็มอบให้ทาง กองทัพภาคที่ 4 ค่ะดูแลพื้นที่ฝั่งตะวันออกของคลองอุตภเปาแล้วก็คลองรอ1อำเภอหาดใหญ่นะคะซึ่งประกอบไปด้วยพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่เทศบาลเมืองคลองแหเทศบาลเมืองคอหงค่ะส่วนของปภ.เองก็จะรับผิดชอบพื้นที่ฝั่งตะวันตกของคลองอู่ตะเภาแล้วก็คลองรอ1ประกอบไปด้วยตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ตำบลคลองหอยโข่งตำบลคลองหลาตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาแล้วก็บางส่วนของพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะซึ่งการปฏิบัติงานในสถานการณ์ปัจจุบันที่ระดับน้ำเพิ่มสูงแล้วก็มีความเชี่ยวที่รุนแรงเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้เครื่องจักรกลสาธารณภัยแล้วก็ทรัพยากรเฉพาะด้านที่เพิ่มขึ้นนะคะเพื่อที่จะอพยพเคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนแล้วก็การลำเลียงส่งมอบอาหารให้แก่ผู้ที่ประสบภัยค่ะที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยค่ะก็คือเรื่องของการนำส่งผู้ป่วยฉุกเฉินแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ที่เจ็บป่วยออกจากพื้นที่ค่ะรวมถึงเคลื่อนย้ายผู้ที่ติดค้างในอาคารบ้านเรือนไปยังจุดที่ปลอดภัยนะคะโดยระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ไหลเชี่ยวรุนแรงนะคะทำให้รถยกสูงแล้วก็เรือท้องแบนเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้นะคะปภ.เขาก็เลยนำเจ็ตสกีเนี่ยเข้ามาสนับสนุนการปฏิบัติงานนะคะของทางปภ.เขต 4 ประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งคาดว่าจะเข้าพื้นที่แล้วก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันต่อไปนะคะแล้วก็มีการนำเฮลิคอปเตอร์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย KA-32 มาสนับสนุนภารกิจในพื้นที่เพิ่มเติมอีก2ลำด้วยนะคะก็จะประกอบกำลังร่วมกับอากาศยานปีกหมุนของกองทัพบกกองทัพอากาศหากว่าสภาพอากาศเอื้ออำนวยอากาศยานปีกหมุนของทุกหน่วยงานค่ะก็จะเดินหน้าปฏิบัติการช่วยเหลือทางอากาศยานทันทีนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยในศูนย์พักพิงชั่วคราวพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ก็มีพี่น้องประชาชนอพยพมาอยู่ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะปภ.ก็สั่งการให้รถโรงครัวประกอบอาหารเคลื่อนที่ จากทางปภ.เขต 11 สุราษฎร์ธานีค่ะ เข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมอีก 2 คันนะคะ เพื่อที่จะดูแลทั้งเรื่องของการดำรงชีพ อาหารร้อนน้ำดื่มสะอาดให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ยังมีทีมปภ.ค่ะ ที่จะกระจายกำลังประจำจุดปฏิบัติการต่างๆนะคะ ที่ได้รับมอบตามภารกิจนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันต่อไป ตามแผนเผชิญเหตุที่สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ